หุ้นทิ่มตานั่นเองนะฮะสวัสดีค่ะพี่กัตค่ะ
ทำไมอยู่แล้วเป็น
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ติดเอาไว้อย่างนี้เหรอ
เมื่อกี้คุยกับทาง
ไม่เพราะว่าผมไม่ได้ขายของเก่า เหมือนแบบเอาเงินมา
โบรกเกอร์ฝั่งสิงคโปร์นะคะสิงคโปร์เขามองว่า เบอร์แบงก์ไทยน่าสนใจ เพราะจ่ายเงินปันผลดี นักลงทุนสิงคโปร์ชอบแบงค์ฮะฝั่งญี่ปุ่นคุณกัตญี่ปุ่นมาเนี่ย <laughs> ฝั่งนักลงทุนญี่ปุ่นมองยังไงคะ
เป็นอย่างนี้
อ่าครับผมก็ก็ต้องบอกว่า
ก็เหมือน ก็ใช้เงินใหม่
คือในส่วนของกลุ่มแบงก์เนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละนะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยมันโดดเด่นในเรื่องของเงินปันผลค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะว่าไอ้ที่บอกว่าเด่นเนี่ยมันเด่นขนาดไหนนะ
เก่ามันติด เก่า
เอ๊ะผมยังไม่ได้แชร์หน้าจอเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงโทษทีครับ
สีสันนะคะ เดือน
อ่ะโอเค เนี่ยนะพี่มอนก็ ตอนนี้เป็นในส่วนของตัวแบงก์เนาะอ่ะอันนี้เป็น dividend ช่องสุดท้าย นะครับโดยเฉลี่ยตอนนี้ของ sector เนี่ยอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกจุดเจ็ดห้า ก็ถือว่าดีมาก นะครับตัวที่เด่นๆเลยเนี่ยนะมี K-Bank นะฮะ K-Bank เจ็ด เค เค พี นะครับ กรุงไทยก็เด่นนะเกือบเกือบเจ็ด นะครับ เอส ซี บี Tisco อ่าพวกเนี้ย เกือบเจ็ดกันหมดเลยนะครับเจ็ดบางทีแปดด้วยซ้ำ นะครับมีสิบด้วย ซี เอ็ม บี แต่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวเล็กกันแล้วกันอ่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นเด่นๆเนี่ยก็คือตัวใหญ่ๆเนี่ยก็เรียกว่า เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีกันหมดแหละอ่าแถวๆนี้แหละ นะครับเพราะนั้นก็ก็ต้องก็เขาเรียกอะไรล่ะ แน่นอนแหละคนที่ลงทุนยาวๆอ่าไม่อยากให้เรื่องของตัวกำไรที่มันมีความผันผวนมากนั้นเนี่ยเขาก็ชอบกลุ่มนี้ นะครับอ่าส่วนนักลงทุนจะชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ลองเลือกดูถ้า dividend เนี่ยผมว่ามันใกล้ๆกันแหละนะเจ็ดหกเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถวๆนี้กันหมดเลย พี่พี่มอนไม่ได้เปิดไหม
ไอ้ K-Bank เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่พี่เห็นเนาะ
ครับ
แล้วก็ เค เคพี
อ่า
เกียรตินาคินแล้วก็มา เอส ซี บี เนาะ ตัวใหญ่ยักษ์ของทิสโก้
อ่า เด่นๆนี่คือ เอส ซี บี อันนี้แปดเลยทะลุแปด
อืมจนลูกแปดเอสซีบี
นะครับแล้วก็ลองมาทิสโก้เกือบเกือบแปด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีกันนะพี่มอนคือถ้าดูจากตัวเลขนี้มันก็คือประมาณ
เจ็ดแปด
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ก็ไม่ได้หนีกัน
ได้ค่ะ ได้แล้ว The follow ประเด็น หุ้นแบงก์ก็ได้แหละเพราะต่างชาติก็ชอบอยู่แล้วเนาะคุณกัตเนาะ
ใช่
เงินเข้าเนี่ยก็ต้องเข้าหุ้นแบงก์แหละนะ
ใช่ ครับ
ส่วนใหญ่
แต่วันนี้ตัวที่ขึ้นมาเด่นๆจะเป็น กรุงไทย
อ่า เค ที บี เต็มแท่งเลยเป็นทำไมถึงเด่นนะฮะ
อ่าแล้วก็บีบีแอล อันนี้จะเด่น วันนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวการบินไทยเนาะที่กลับมาเทรดเออก็คงจะเล่นประเด็นนี้แหละ
กระแส story กันได้
ใช่ถูกต้องครับ
เอออ่า story นี้ อ่ะได้ เต็มแท่งเลยนะฮะ high เดิมบี
ครับ
บี แอล เท่าไหร่คะเบรกมาละ
ไทยเดิมนี่อยู่แถวประมาณ หนึ่งหนึ่งร้อย
หกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์นะประมาณนั้นนะพี่มอนบวกลบอะแถวแถวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์
แล้ว เค ที บี ล่ะฮะ
เคที บี
ไหนๆก็ถามแล้วขอ follow เรื่อง
เคทีบียี่สิบสี่จุดเจ็ดครับยี่สิบสี่จุดเจ็ดไฮเดิม
high เดิมเท่าไหร่ฮะ เออโอเคทะลุอ่าใครมีของก็ตามนั้นนะนักลงทุน
ครับ
อืมใครมีของ
ลองไปลุ้นแถวนั้นกันดู
อืม แล้วสัปดาห์นี้เอ้ยสัปดาห์ที่แล้วที่แนะนำ บี ซี เอส กับ ซี เอส จี คุณกระจัง follow สองตัวนี้
เค ทีก็เอ้ยก็มากันหมดอ่ามากันหมดนะก็ขึ้นมากขึ้นน้อยแล้วแต่
นะคะ
นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครยังมีอยู่เนี่ยผมให้ดูจังหวะให้เป็นจุดล็อกกำไรแล้วกันจริงๆอยากให้ถือต่อ อยากให้ถือต่อนะแต่ว่าถ้าตัว ซี เอช จี นะสมมุติว่าหลุดล็อกอ่า หนึ่งจุดแปด ตัวเนี้ย หนึ่งจุดแปด อันนี้ให้ล็อกกำไรไปตรงเส้นสิบวันตรงเนี้ยอ่า
อืม
หนึ่งจุดแปด นะฮะ ซี เอช จี อ่าโอเค บี ซี เอช ก็เหมือนกันครับราคาก็มาเรื่อยๆแต่ตัวนี้อาจจะวิ่งช้านิดช้ากว่านะครับก็ดูจุดล็อกกำไรตรงสิบสี่แล้วกัน อ่าสิบสี่ถ้าหลุดตรงนี้ก็ล็อกกำไรออกไปนะแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
อืม
ทางกรุงศรีเรามองงบน่าจะเติบโตได้ทั้ง คิว วัน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับก็เลยยังยังยังอยากจะแนะนำให้ถือต่อยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไร
ค่ะ อืม
นะครับตัวงบจะประกาศวันที่สิบห้านะสุดท้ายเลย
ค่ะ สิบห้าโอ้เดือนสิงหาเลย ค่ะแล้วสัปดาห์นี้ล่ะคะคุณกระจังคะ
สัปดาห์นี้นะครับคือมันมีประเด็น นิดหนึ่งนะพี่มอนก็คือหนึ่งเลยคือตัวการประชุมกนง.วันพุธหน้า
อืม
อ่าวันพุธหน้าซึ่งตรงนี้พอดีเมื่อวานนี้มันมีตัวเลขเงินเฟ้อของไทยที่ออกมาปรากฏว่าอ่าติดลบ เงินเฟ้อเงินเฟ้อทั่วไปติดลบ เพราะนั้นการที่เงินเฟ้อติดลบเนี่ยมันแน่นอนนะมันก็เปิดรูมให้กับทางกนง.เนี่ยนะอาจจะพิจารณาเรื่องของการลดดอกเบี้ยได้
อ่า
อ่าเกริ่นมาแบบนี้ผมว่านั้นคุณพอเดาได้แล้วแหละ
หุ้น Finance
อ่าถูกต้องครับ Finance ครับทีนี้ไอ้ Finance เนี่ยมันมีหลายตัวที่มันวิ่งกันมา มันมีอยู่ตัวนึงตัวนึงที่ยังไม่ค่อยมา แล้วก็ช่วงก่อนหน้าก็ลงเอาลงเอาเนี่ยลง ลงจนนักทุนกลัว
แต่ว่า
อ่าอันนี้ก็เป็น เค ที ซี
อ๋อ เค ที ซี ไปนั้น เค ทีซี
อ่า
นะ
นะครับก็
เออ
นั่นแหละก็คือเป็นประเด็นที่ ที่เรียนไปเนาะว่า
อืม
เป็นกลุ่มที่ที่ได้ประโยชน์นะถ้าเกิดทางกนง.มีการลดดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้า นะครับก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เยอะที่สุดแหละนะเพราะว่าเขากู้เงินมาปล่อยกู้นะ
อืม อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็น เค ที ซี นะครับอยากให้ดูตรงนี้ครับพี่ทอง เค ที ซี เนี่ยคืองบเขาเนี่ยไม่แย่เลยไม่ขี้เหร่เลยเนี่ย
อืม
กำไรออกมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะพอดีอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตของตัว ตัวตารางนี้ยังยังไม่ได้อัปเดตก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆอ่ะประมาณนี้แหละเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะมันออกมามันก็ดีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย พันแปดร้อย อันประมาณนี้ก็กันนะ นะครับเพราะนั้นตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรครับอ่ะนี้ดีกว่าพอดีผมมีโหลด paper ไว้รออยู่แล้ว ให้ดู paper เลยดีกว่า อ่านี้นะกำไร คิว สอง เนี่ยออกมา หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วยซ้ำผมจำตัวเลขนี่ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบวก คิว วัน คิว บวก year on year นะครับแล้วตัวที่สำคัญคือตัวนี้ครับพี่มอน เอ็น พี แอล ลงด้วย
ถ้าถามต่อมันต้องคุย
เห็นไหมครับ เอ็น พี แอล เนี่ยจากหนึ่งจุดเก้าเจ็ด
ให้เขาด้วยว่า
ลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปดสาม เพราะนั้นเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยครับ อ่ะทีนี้ถามว่าโมเมนตัม คิว สาม ดีไหมอ่ะนักวิเคราะห์เราเนี่ยยังมองว่า มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น year on year แล้วก็ทรงตัว คิว on คิว ก็แสดงว่า คิว สาม เนี่ยก็ควรจะทำได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน อ่าอันนี้ ให้ให้ให้นักลงทุนได้ดูในส่วนของพื้นฐานก่อนนะครับซึ่งตัวราคาพื้นฐานเนี่ยทางคุณศรีเราเนี่ยให้ไว้ที่สี่สิบบาท อันนี้พื้นฐานนะ อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูทรงกราฟนะครับพี่มอนเนี่ย นักลงทุนจะเห็นได้ว่าหุ้นขึ้นมาสองร้อยจุดนะสองร้อยกว่าจุด เค ที บี เค ที ซี ไปไหน ไม่ค่อยมานะผมว่ามันขึ้นค่อนข้างน้อยนะ เนี่ยขึ้นค่อนข้างน้อย นะครับอย่างไรก็ตามการ rebound ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับเนื่องจากว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยหลังจากผ่านเส้นสิบวันปุ๊บเนี่ยเขาก็เกาะเส้นสิบวันมาตลอด เนี่ยนะไม่ได้แย่อะไร นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
เดียวกันนะ
นะครับ indicator อะไรก็ยังโอเคนะไม่ว่าจะเป็น
ถ้า
อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือห้าสิบ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังชี้ขึ้นนะครับก็เลยมองว่าตัวนี้
ตัว
น่าจะมี upside ของการ เข้าเก็งกำไรได้ นะครับก็ ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องวัดเป็นแนว Fibo นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวแท่งยาว อ่ะแนวต้านก็จะประมาณส่วนนี้นะฮะประมาณสักสามสิบเอ็ดบาทก่อน อ่ะสามสิบเอ็ดบาทอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้
แล้วก็ ให้ไป
สามสิบเอ็ดนะฮะถัดไปก็อยู่ที่สามสิบ อ่ะเป็นสองเลเวล
ตาม
นะครับแล้วก็ไปลุ้นกันสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าในเรื่องของการประชุมกนง.นะครับน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เอามาฝากกันนะสำหรับตัว เค ที ซี นะครับ story ก็
จาก
สัปดาห์หน้านี้แหละนะลุ้นกันนะครับ
ลงมา พันห้าสิบกว่า ขึ้นไปพันหก
เดี๋ยวผม อัปเดตตัว SET Index ให้ก่อนนะครับ
ที่สอง
พอดีพี่มอนน่าจะไปทำธุระนิดนึงนะจะได้
ในการจาก
ไม่มี ไม่มีช่วงว่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของตัว SET Index ให้เลยนะครับก็ SET Index โดยรวมนะครับก็เป็นภาพการ
เก้าร้อยเจ็ดแปดร้อยเจ็ด
แกว่งตัวขึ้นอยู่นะ sideway up เนี่ยนะในในในกรอบนี้เลยนะอย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมันแรงกว่าที่เรามองเอาไว้นะเพราะว่ามันทะลุผ่านตัวแนว
ก็คือ
อ่า uptrend channel ตัวนี้ขึ้นมาได้ นะครับขึ้นมาได้แสดงว่าโมเมนตัมของการไปต่อเนี่ยยังมี
ไม่แค่
นะฮะอย่างไรก็ตามสิ่งที่นักลงทุนต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือตัวนี้นะฮะ คือเรื่องของตัว อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ขึ้นมาที่ระดับ เจ็ดสิบสามแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า นักลงทุนที่แบบประมาณว่าเฮ้ยโอ้โหหุ้นช่วงนี้ดีจังเลยนะครับฝรั่งซื้อนะกองทุนเดี๋ยวก็ซื้อด้วยอะไรเงี้ยฉันจะเข้ามาซื้อแล้วถือยาวๆเลยดีไหมเข้าใจไหมฮะอันนี้อันนี้เดี๋ยวผมเขียนอย่างนี้ให้อ่ะ ถ้าสมมติจะเป็นลงทุนระยะกลางยาวอ่ะลงทุนนะเน้นคำว่าลงทุนนะ กลางถึงยาวเนี่ย
มัน
ผมว่ายังไม่จังหวะที่ดีนะ
อ่า
เออยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะมันอาจจะต้องรอย่อนิดนึงให้มันลงมาถึงโซนเนี้ยประมาณเนี้ยถึงจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้ออันนี้ผมลงทุนกลางยาวอ่ะผมเปลี่ยนให้เป็น สีม่วง นะส่วนจุดแถวนี้นะโซนแถวนี้อ่ะเปลี่ยนสีส้มโซนแถวเนี้ยเก็งกำไรได้ไหม เก็งกำไรได้แต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้โซนแถวเนี้ย ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะอยู่ในเขต overbought ถูกไหมฮะโซนแถวเนี้ยที่เป็นสีม่วงตัวนี้ไอ้สีส้มตัวเนี้ย มันจะอยู่ในเขต overbought นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ เล่นได้นะครับไม่ได้บอกเล่นไม่ได้แต่การเข้าเล่นในช่วงนี้ควรจะเป็นลักษณะของการ trading มากกว่า อ่าเป็นเก็งกำไรนะฮะ เห็นไหมคือต้องแบ่งเป็นสองสองโซนโซนถ้าเป็นอยู่ในโซนบนตรงเนี้ย อ่าโซนสีส้มตรงเนี้ยอ่าโซนหนึ่งก็ได้นะโซนหนึ่ง จะเหมาะกับการ trading นะส่วนถ้าเป็นโซนสีม่วงด้านล่าง อ่าเป็นโซนสอง อันนี้จะเป็นโซนของการเข้าลงทุนระยะกลางยาว นะครับแต่โมเมนตัมของตัว SET Index เนี่ยตอนนี้ก็แน่นอนนะมันยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่ ยังไม่ได้มีอะไรที่ที่เสียหายมากมายนักนะครับ อ่ะก็แบ่งเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน
เพื่อจะปิติก็
นะถ้าอยู่ถ้าอยู่ช่องบนอ่าถ้าอยู่ช่องบน ช่องบนตรงนี้ช่องช่องเบอร์หนึ่งตรงนี้ นะครับทีนี้บอกเลยนะ overbought เน้น trading นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการย่อลงลงมาถึงโซนล่างตรงนี้ตัวโซนม่วงโซนสอง นะครับอันนี้เข้าลงทุนระยะกลางยาวได้ อ่าอันนี้จะดูง่ายนะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วตรงไหนดีล่ะถึงจะเข้าไปลงทุนกลางยาวได้นะเบื้องต้นเนี่ยก็มอง อดีตตัวสองเส้นเนี่ยมันมาใกล้กัน คือเส้นสองร้อยกับเส้นสิบวัน นะมันมาใกล้ๆกันเลย อ่ะตัวนี้ ทั้งเส้นขาวตัวนี้ทั้งเส้นตัวนี้ทั้งเส้นสีเหลืองโอ้โหเรียกว่าโซนเดียวกันเลย ตรงนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งสองสี่ศูนย์ อันนี้จะเป็นแนวรับสำคัญในรอบนี้ อ่านะครับแล้วก็เป็นโซนในการสมมุติมีการย่อก็เป็นจุดในการเข้าซื้อลงทุน อ่าประมาณนี้ครับพี่มอน
ก็ ในเรื่องราวของการตามหุ้นในตอนนี้ก็ over เขาเรียกอะไร overbought ใช่ไหมฮะ
overbought ใช่มัน over <laughs> เยอะอยู่ฮะเจ็ดสิบสามแล้วอ่ะก็ จะมาบูบูช่วงนี้ก็ก็เสียวๆนิดนึงนะเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะสังเกตได้ว่าผมพยายามหาหุ้นอยู่โซนล่างๆมามามาแนะนำแหละคงไม่ได้แบบไปหาหุ้นที่มัน
อืม อ่า ซีซี
โดดๆขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ก็พวกที่ดู
จริงๆมีตัวนึงนะแต่เป็นตัวเล็กๆไม่รู้นักลงทุนอยากฟังไหม
ดู ตัวไหนคะพี่กัด ไหนๆก็พูดแล้วก็พูดให้จบ
โรงเรียนของหนูฮะโรงเรียนของหนู
อ๋อ โซนล่างเหมือนกัน เอส ไอ เอส ซี
โอ้โซนล่างมากๆโรงเรียนของหนู ทีนี้ถามว่าอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไหนๆพูดมาแล้ว
อืม
นะก็เนี่ยราคาหุ้นนะเขาลงจากสี่สิบห้าบาทนะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยโอ้โหลงแรงมากนะสี่สิบห้าบาทนะลงมาถึงสิบสองบาทได้มั้งโอ้โหลงแรงมากทีเนี้ยคือผมก็เข้าไปเช็คนะว่าเอ๊ะเอ๊ะกำไรมันแย่ขนาดนั้นเลยมัน กำไรมัน drop ลงมาขนาดสี่สิบห้าลงมาสิบสองบาทเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไม่ใช่เลยพี่มอนเนี่ย กำไรมันทรงตัวประมาณสองร้อยล้านมาตลอดเลย
อืม
บางทีสองร้อยสี่สิบกว่าด้วย คิว หนึ่งก็สองร้อยเกือบเกือบสี่สิบนะฮะแล้วก็ในส่วนของ คิว สอง นะครับทางนะของเราเนี่ยมองไว้ประมาณสองสามห้า
อืม
นะครับก็จะเป็นการทรงตัว คิว วัน คิว แต่ว่าเพิ่มขึ้น year on year
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู paper นิดนึงแล้วกันนะจะได้เห็นภาพอ่ะโทษทีครับผม ผมจำจำไอ้กำไรผิดนิดนะแต่ว่าอยู่โซนเดียวกันสองสองหก สองสองหก อันนี้ เอส ไอ เอส บี นะฮะอ่า อ่าสองสองหก นะครับบวก แปดเปอร์เซ็นต์ คิว วัน อ่า แปดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ลบทรงทรงตัว คิว วัน คิว นะครับเพราะนั้นถ้าออกมาแบบนี้เออมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่ นึกภาพออกไหมคือกำไรมันไม่ได้แย่นี่แต่ราคาหุ้นเนี่ยโอ้โหมันลงมาจน จนไม่รู้จะลงยังไงอ่ะ <laughs> มันนึกแบบนึกออกไหมจากสี่สิบห้าลงมาตรงเนี้ย เออแล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวนี้ครับพี่มอนที่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นการ rebound ได้รอบ เรียกต้นรอบก็แล้วกัน หนึ่งเลยนะมันมีการทำ divergence ตรงนี้ผมเชื่อว่าใครที่ได้ ดูเทคนิคมาเนี่ยดูกันออกอยู่แล้วนี่นะครับ ตึ้งเนี่ยอันนี้ divergence ชัดเจน อันนี้ divergence ชัดเจนอีกตัวหนึ่งนะพี่มอนอันนี้สำคัญเลยใครที่ชอบเรื่อง volume นะฮะสังเกตดีๆนะฮะ
ปัญหาคือชื่อ
ตัวนี้ครับพี่มอน ผมหดลงมาให้นะอ่างั้นคุณที่ชอบดูเรื่อง volume นะลองสังเกตตัวนี้ดีๆนะ
ไม่ไม่รู้
ตัวเนี้ยเมื่อวานนี้นะตัวแท่ง volume ตัวเนี้ยที่มันเข้ามา มันเป็นแท่งเขียวเนาะเพราะนั้นไอ้ตัว volume เข้ามันควรจะเป็น volume ซื้อถูกไหมพี่มอน
ค่ะ
อ่ะทีนี้ตัว volume ซื้อตัวเนี้ย นะผมลองตีไปนะฮะ โอ้โหมันเรียกว่ามันสูงมากๆนะสูงกว่าในในช่วงประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาหมดเลยนะทั้งโซนเลยทีนี้ผมว่าอ่ะมันมีตัว volume สูงๆตัวเนี้ยอยู่สองสองอัน สองสามอันปรากฏว่าไอ้ตัว volume สูงตัวเนี้ยมันเป็น volume แดง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแท่งเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นการ volume เขียว ไอ้โทษทีครับเป็นแท่งเขียวแล้ว volume เยอะมากๆเป็นแท่งแรกนะ เรียกว่าอันนี้ผมมองเป็นไม้ต้นเลยนะสำหรับการ rebound ในรอบนี้ นะครับผสมด้วยในส่วนของตัว indicator divergence อ่าล่าสุดราคาผ่านเส้นห้าสิบวันขึ้นมาตัวงบก็ไม่ได้แย่ถ้าออกมาตามที่กรุงศรีเรามองก็ไม่ได้แย่อะไร ก็ยังเติบโตได้อยู่อย่างดีเพราะนั้นผมมองว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะ rebound ได้ต้นรอบ
เพราะถ้ามันเลียนแบบ
อ่าอันนี้ด้วยเหตุและผลเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะฮะแล้วก็ที่ที่ชอบเนี่ยชอบ volume จริงๆพี่มนคือมันพุ่งมา volume ขนาดนี้มัน มันไม่ควรจะไม่มีอะไรนึกนึกนึกว่าไม่เอาพี่มน มัน พุ่งขนาดนี้มัน
เป็น N ไหมเป็น N ยัง
อ๋อเป็นเอ็นไหม
pattern
ก็แอบลุ้นนะพี่มน แอบลุ้น
จำได้สูตรของคุณกัตอะ
ใช่ใช่ก็ก็ยังเล็งๆว่าอยากจะอยากจะเอามา อบรมอีกสักรอบหนึ่งนะตัวนี้ใช่ใช่เพราะว่า
อัปเดต เอ่อ อัปเดตอัปเดต
ช่วงนี้ใช้ได้บ่อยมากเลยตัวนี้
จังหวะจังหวะ
ใช่ใช่จังหวะ trading อะไรเงี้ยใช่ครับใช่
จังหวะ volume เข้าเงิน flow อ่ะได้ไอเดียนักลงทุน
อันนี้ผมมองว่าถ้าใครชอบ ไซส์กลางไซส์เล็กนะ story ดีเนี่ยแล้ว volume ที่มันปูดมากๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจ ลองติดตาม อ่านะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จะติดตามกันเลย
ตัวนี้ก็ราคาพื้นฐานเนี่ยของทางกรุงศรีให้ไว้ ยี่สิบเจ็ดบาท
อืม
เนี่ยนะอันนี้
ค่ะ
มีพื้นฐานมาให้ ดูเลย
เอส ไอ เอส บี
เอส ไอ เอส บี ใช่ครับ
อืมลองดูอ่ะ
ประมาณ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่กั๊กขอบคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับ
เออค่ะใครสนใจเอ่อเรื่องราวเบิ้ลเครื่องหรืออะไรต่างๆ ซึ่งคุณกัจจังเองก็ เคยออกไปในข้อมูลตรงนี้กับทาง Business Line อะไรนะ ก็เราติดตามดูจังหวะเร่งเครื่อง จังหวะเบิ้ลจังหวะเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ย